โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WaterCat Channel นะฮะ มา แล้ววันนี้เราก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งกับ Curse of the Dead God อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะโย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 เอ่อ รอบที่แล้วผมอัปเกรดอะไรไปบ้างวะ ผมจำอะไรไปได้เลย ผมอัปเกรดไปสองอัน คืออันนี้ คือถ้าเกิดเราอยู่ในไฟเนี่ย เราจะลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไง ดีไหม จะได้อึดหน่อยกับอันนี้คือทุกทุกครั้งที่ผมกรีดคิวเนี่ย คือมี combo คิวเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะ restore stamina จะได้ดูเดือดเลือดพร่าน ขอยืมคำพี่เอกมาก่อน <laughs> มา เอ่อ อุ้ยได้อาวุธมา อุ้ยเอาอะไรดีอะ เฮ้ยแต่มัน no ability เดี๋ยวแป๊บนะ ถ้าเป็นของเราอะมันดู inventory ตัวเองได้ไหมเนี่ยอ๋อนี่ไงกด อี เอส ซี ดู inventory ได้เลยอ่านี่ ก็ยิง ยี่สิบ อยู่แล้ว no ability ด้วย แล้วถ้าฟันธรรมดา สิบห้ากับยี่สิบ นี่ สิบสาม เฮ้ย เอาเป็น สิบสาม ดีกว่า เทคเลย โอเค นี่ไงเฮ้ยฮะเฮ้อฮึฮะเฮ้อ ฮึฮะเฮ้อชาร์จอ่ะปริงเฮ้ยงั้นขออนุญาตเข้าไปใน dungeon อีกครั้งหนึ่ง โอ้ มีกี่ด่านมีกี่ด่านวะเนี่ย ดูเยอะแยะเต็มไปหมดว่ามีอีเวนต์ด้วย โอ้ nightmare โอ้ nightmare นี้เป็นภาษาใต้แน่ๆเลยแบบ โอ้ nightmare คือหาแม่ไม่เจอดิ รู้แหละ แหม เอ่อ อันนี้แล้วกัน มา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 โอ้ เริ่มจาก weapon หรือเงิน เงินไหม เงินก่อนไหม เราจะได้ไม่ต้องเสียคำสาป เราไม่ต้องโดนคำสาปเยอะแยะ มาครั้งที่สองกับการ ผจญภัยใน dungeon เอ้ย เอ้ย นายอ่ะ เอ้ย เฮ้ยชึบ นายน่ะ นายน่ะ เออ เออ <laughs> มานาหมด มานาหมด นายน่ะ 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 โอ้โห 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 เออ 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 เฮ้ยปามีดนี่โอเคเลย ผมชอบมาก ผมชอบมาก ผมเอาปามีดกับมีดสั้นดีกว่าวะ อันนี้คืออะไร สิบลด สิบเปอร์เซ็นต์ บัตร เอ้ย เยี่ยม เวลา offer บัตรก็จะได้ไม่ ไม่ ไม่เสีย ไม่โดนคำสาปเยอะมาก ฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้ไม่มีอะไร ไปต่อ ไปต่อ เออ โอ้โห มันอ้าปากงี้ ทุกคนว่ามันต้องมีอะไรไหมผมว่าต้องมีอะไรแน่เลย อ้าว คิดไปเองอีกแล้ว <laughs> ใครจะไปคิดว่าไม่โอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ มันคืออันอย่างอะ เอ้ย โอ้ย แค่เนี้ย อะไรวะ อ่อนแออ่อนแออ่อนแอ เออ ตามมาตามมา โอเคแล้วฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้มีทิ่มแทงฮึบฮึบ ไม่กลัวหรอกนะ อืม ห้องนี้มีอะไรสิ ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ล่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮึบ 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 โอ้โห วางกับดักได้แค่นี้เหรอครับวางกับดักได้แค่นี้เหรอครับ อะไรครับเนี่ย เออเออ มันจะไม่มีให้ จุดไฟเลยเหรอก็ได้มามามาโอ้ย มามามา อะโทอะโทอ้าว ทันแค่นี้เหรอ เออไอ้นี่มันจุดไม่ได้เหรอจุดไม่ได้แฮะ แค่นี้นะเข้ามาเพื่อฟันไอ้นกนี้แค่นี้นะ เสียเวลาไปด้วย ไม่ถึงเออ เออโอ้ อะไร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  ฮึบ ฮึบฮึบเออ เฮ้ยชึบ เออ โอ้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 โหพังหมดพังหมดพังหมดทุกสิ่งอย่าง เออเออเออ พังหมด โอเค อ่อนอ่อนนี่แน่ เออสวนไปสวนไปสวนไป เฮ้ยไม่ยากไม่ยากอันนี้ทำอะไรอ่ะ เราทำอะไรกับมันได้อ่ะ เฮ้ยเปิดไฟเอออะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหแล้วทำไมกูไม่ทำก่อนหน้านี้ อันตราย อันตรายแต่ก็มีประโยชน์ ฮึบ ไม่มีอะไรมีนี่เฮ้ยชึบ แล้วก็ไม่มีอะไรละ เฮ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะอ้าวไม่ใช่ ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่โอเค มีอะไรเป็นทางลับไหมไม่มี อะไรวะ อืม โอ๊ย มีกับดักไหมนะ มีไหมนะกับดักใช่ไหม ไม่ใช่ ฮึบ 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 เฮ้ย this is a ดาบ โอ้ แล้วอย่างดีเลย อ้าวก็ต้องเอาอ่ะ เนี่ยเหือเหือเหือ เหือโอ้โห ทิ้งมีดไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเจอดีกว่านี้ก็ค่อยเอา เอ่อ relic relic หรือเงิน relic หรือเงินเอา relic ก่อนแล้วกัน ว้า ฮึบ โอ้แม้แต่ฝนตกก็ยังจุดไฟได้สุดสุดยอด torch อันนี้ ฮึบ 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 มาแกมามามาเออ เอ้ยชิบ อืม อืม นี่แน่นี่แน่ มาสิมาโหย แม่นจังแม่นจังเลยนะเอ้ย ยิงสวนไปดิ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะน่ะ <laughs> เขาโดนอะไรอ่ะ <laughs> นั่งสารเขานะครับ <laughs> โดนโดยไอ้นี่ฟันเหรอ เออโดยไอ้นี่ฟัน <laughs> กับดักอะไรเนี่ยแม่งโดนลูกน้องตัวเอง บ้าบอ เออไปซ้ายก่อนแล้วกันขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายต้องมีอะไรดีเฮ้ยแทง เฮ้ยแทง เฮ้ย โอ้โหธนูทั้งนั้น เฮ้ยอะไรอะทำอะไรอะ ทำอะไร โอ้ย อ่าโอเค อืม ฮึบ อ้าวมันไม่เป็นไรเหรอ ฮึบ ฮึบ เอ้นี่มันทางไปต่อหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันดูมาไกลมากเลย เฮ้ยชึบ เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะ เอ้ยคุณคือใครคุณคือใครเอ้ยชึบ โอ้โห โอ้โห เออโอเคทีละตัวทีละตัวดิโอ้โอ้โหโอ้เจ็บเจ็บเจ็บนะเออ เอ้ย เออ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  โอ้ยเลือดเหลือแปดร้อยละ อาจจะต้องไปเพิ่มเลือดสักหน่อยแฮะ ก่อนเจอบอสไม่งั้นแย่แน่ อันนี้มีอะไรอะตรงกลางเนี่ย ไม่มีอะไรเป็นห้องเปล่าๆห้องมาสู้กับมอนโดยเฉพาะเนี่ยนะโหดร้าย นี่ไง เจอละ อันนี้ Constitution อืม เอาไปอันนี้ละ เอามีตังค์ไม่พออีก ซื้อได้แค่นี้ อันนี้แล้วกัน ไม่อยากได้ curse แค่เปิดประตูก็ติด curse ละ ทีนี้ก็มาเอาเงิน พอเอาเงินเสร็จมาอันนี้ อันนี้แล้วก็มาสงสัยไหม มาสงสัยใครรู้แล้วก็มาเป็นอันนี้ หูแล้วเราก็จะไม่ได้ฮิวอีกเลยนะอ๋อได้ฮิวอันนี้ แล้วก็มาอันนี้ โอเค ได้อยู่ เอาเงินก่อน เล่นแนวนี้ต้องวางแผนให้ดี ไม่งั้นซวยแน่ๆ แล้วก็ต้องดูให้หมดว่ามีทางลงทางลับไหม เพราะว่าเกิดมีทางลับอะดาบเราก็จะคม เพราะมันเป็นทางลับยังไงล่ะ เฮ้ย เออ เออ เฮ้ย เออ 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 เฮ้ย เออ ไม่มีหงไม่มีหอกแล้วเหรอวะ ไม่ให้ของกันเลย ใจร้ายเหลือเกิน โอ้โห ไปไงวะเนี่ย พร้อมนะ หนึ่ง สอง เฮ้ย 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 <laughs> โอเค ไปที่ เฮ้ย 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 โอเค อ่อนแอ ง่ายมาก เอ่อ อันนี้ อันนี้เผาได้ไหม ไม่ได้ เผาได้ไหม โอ้โห ว้าว โอ้ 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 ว้าว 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 โอ้โห โอ้โห โกง โกงมาก ต้องหลบ ต้องหลบ ต้องหลบให้ดี อย่าให้ไปโดนตรงกลาง เฮ้ย โอเค อืม เปิดไฟ ใส่หมวกพวกเขา โอ้โห เออ โอ้ย อุตส่าห์กระโดดลงมารับ โอเค เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะ โอ้ย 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 เดี๋ยว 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 ไม่เยอะไปหน่อยเหรอ ทุกคนไม่คิดว่ามันเยอะไปหน่อยเหรอ ไม่คิดว่ามันเยอะไปหน่อยเหรอ โอ้ย มึงก่อนเลย มึงบัฟใช่ไหม มึงบัฟใช่ไหม โอ้ย ดาบก็ยาวเหลือเกิน เออ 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 ทีละตัวมา เออชึบ เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ โอเค โอเคอย่างน้อยโดนอย่างงี้ เดฟมีเดฟเพราะมันเสียแค่นิดเดียวเออเรียบร้อยเออ เอาอีกแล้ว ชอบ โคตรเกลียดเลยพลังงานมืดอ่ะเออ เยี่ยมเฮ้ย เฮ้ย จำได้แล้วว่ามึงฟันสองทีเอาไป เลือดเหลือหกร้อยเลยอันต่อไปต้องไปพยาบาลแล้วล่ะ เนาะ ไม่งั้นไม่ไหวว่ะ มีกับดงกับดักมาพร้อมกันเนี่ยไม่ไหวจริง นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยเงินทั้งนั้นของเราทั้งนั้นเลยนะเนี่ย วิ offer to God ได้ด้วยเหรอ offer ไปดิ เฮ้ย ใครจะไปรู้ว่าเมื่อกี้ว่าแบบมันจะมีอันนั้นน่ะอย่างแย่ มีกับดัก เมส offer ให้ God ไปเราใช้ดาบก็พอแล้ว เนี่ยฝั่งดีก็มีดีนะไม่เดินมา ทองของเราทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เออแค่เนี้ยให้กูแค่เนี้ย ใจร้ายมากเนี่ย โคตรใจร้ายเลย กว่าผมจะมาถึงนี้ได้ จากเลือดเก้าร้อยหรือหรือเจ็ดร้อยเนี่ย ใจร้ายจังวะ โอเคไปต่อ ทีนี้ล่ะ เงินหรือ relics เงินเรามีพันสอง relics ก็จะ ต้องเอาเงินซื้ออยู่ดีงั้นไปเงินก่อนแล้วกัน มา เฮ้ย อย่าคิดว่าไม่เห็น เฮ้ย อือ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  เรียบร้อย ปากเขาให้ เอ้ยชิบอย่าคิดว่าไม่เห็น เฮ้ยนี่มัน นี่มันของดี เทคแล้วก็อันนี้ก็อ้าว ถ้าหยิบแล้วก็ให้ก๊อตไม่ได้เลยวะ โอเค ปึ๊ dagger โอ้โห มีดสั้นอืม corrupt ลบสี่ด้วยอ่ะ offer to God ดีไหมเนี่ย offer to God ไปแล้วกัน เออ ลด corrupt หน่อย ฮึบ โอ้โหเยอะ เออ ปากเขาให้ โอ้โหเต็มเต็ม อืม โอ้โห อืม เฮ้ยเกือบไปแล้วอืม อืม สุดยอด บอกเลยว่าสุดเดือด มาดิ โอ้โหแม่งเอ้ยเต็มเต็มเลยไฟไหม้ด้วย เอ้ยชะ เออ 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 โอเค โหอันต่อไปติด curse แล้วอะมีอะไรให้สังเวยอีกไหมอะ ไม่อยากได้ curse ว่าแต่ต้อง heal อยู่ดียังไงต้องยอมติด curse อะโอ้เงินทั้งนั้นฮึบ ได้เงินอย่างเยอะ โอเคติด curse ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปซื้อ ของก็ได้เงินอะ อ่ะยอมติด curse ไว้ ติดแน่ๆคือยังไงก็ติดแน่ๆอัปเกรดเหรออัปเกรดก่อนดีวะอัปเกรดอาวุธก่อนดีวะได้ฟันแรงขึ้น ติดแล้ว เฮ้ยแต่รอบนี้มาดีนะผมติด curse แบบเกือบจะจบแล้วอะ เออมาดิฟริง ฟริง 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 อะไรอะโอ้โหเต็มไปหมด เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ย เออ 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 โอ้โหหลบผิดด้านเออ โอเคไฟลุกคนไฟลุก คนไฟลุก ทีนี้แหละ โอ้ยใช้เทคใช้เทควะใช้เทคนิคนี้ได้ เออ เออ โอ้โหโอ้โหบาดเจ็บบาดเจ็บสาหัสบาดเจ็บสาหัส โอ้โห โอ้ยเจ็บเจ็บขอตั้งหลักก่อน ขอเอาหลักมาตั้งโอ้ โอ้โอ้ ว้าว โอ้โหโอ้โหเยอะไปมึงเยอะไป เออโอ้โยโฮว้าว no โอ้โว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 ้ เออ เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย เออ อย่างน้อยตรงนี้ก็ไฟไหม้ไฟไหม้เออ เออ เออ เอ้ยเอ้ย มาหนึ่งสอง เออติดไฟไหม้ไป เออ yes โอ้โหเลือดเหลือสี่ร้อยโดนหนักจริงรอบเนี้ย จากเจ็ดร้อยอ่ะอย่างยาก พอมารวมๆกันแล้วอย่างยากเอ่อไม่มีอะไรไปต่อเลยยังไงก็ อัปเกรดแล้วเดี๋ยวอันต่อไปก็ได้ฮิวแล้ว โอ้ผมว่าผมติด curse หนักแน่เลยว่ารอบนี้ อัปเกรดอะไรดีอัปเกรดนี่พันหกเลยเหรอ อัปเกรดดาบไปแล้วกันใช้บ่อย ทีนี้ก็ปะ ฮิว จึงจึงจึงถึงดืดึง ดื่มเลือด ดื่มอีก ดื่มอีกทีนึง เท่านี้ก็พอ แค่นี้มันก็ติดคอรับไปหกสิบหกแล้วอะ <laughs> มา อันโนน อยากรู้มันคืออะไร ผมติดคอรับยังวะ ยัง โอเค ยังไม่เพิ่ม เยี่ยมอยู่ ยังได้อยู่ ได้อยู่เพราะไม่ได้ ติดปากไปแล้วเนี่ยตอนนี้ได้อยู่เพราะไม่ได้เนี่ย มาดิ เออ โอ้โห เออ โดนฟันแล้ว ไฟดับ เออเออเออ เฮ้ยชิบ เออ เออโอ้ย <laughs> นี่แน่ติดไฟไปซะ สุดยอด สุดไบออนมากๆไงต่อครับยังไงต่ออุ๊ยมันมีนี่อีกแล้ว เอออยากกิ้งมา หลบอันนี้ฟุบกลิ้ง เงินอยู่ตรงนู้น เฮ้ยแย่แล้ว โอ้ โอ้ยเกือบ โดนไปซะ โดนไปซะ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเออ เออผมโดนไปด้วยอะ อะไรวะ เอาโดนไปซะ <laughs> เอ้ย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 โอ้ย โดนไปซะเออ ฮึบ เออ เรียบร้อย อะไรอะ ไม่อะผมอัปเกรดไปแล้วเอาเป็นเงินมาแทนแล้วกัน ฮึบ ฮึบ อ๋อ วิเจ็ดร้อยห้าสิบได้อยู่นะเนี่ย offer go ไปกรึม เอ้ยรอบนี้ผม ติด curse แค่ติด curse เดียวว่ะดีว่ะ อืม weapon หรือ relic นั่นสิ relic แล้วกัน weapon นี่มันคือแบบซื้อเลยใช่ไหมไม่เป็นไรใช้อันนี้ได้ ติด curse อันที่สองง่า บลัดลัด นี่ได้ฮิวแล้ว ฮึบ อุเชอ อุเชอ อืมไม่เห็นมีห้องลับเลยนี่มันเป็น dungeon จริงมั้ยฮึบ ฮึบ มานี่มานี่มานี่ มาตรงนี้ตรงนี้ อ้าวแตกหมดเลย เออ เออเฝ้าเมาไปสิ เออ ได้ค้อนเลย <laughs> เยี่ยมไปเลย เอาสิใครจะไม่เอาล่ะ อู้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แจ่มกูดมากๆมันตีช้าปะตีช้าอยู่นะ แต่ก็ได้อยู่ ได้อยู่ปะไม่ได้เออโอเคโอ้โหสะพาน อีวิ่งเอาฟลุปโอเค ฮึบเปิดไฟใส่หมวก อึ๊บ เออตรงนั้นมีไฟแล้ว เราสามารถจุดไฟเองได้ <laughs> โอ้ย เออ เออ กล้ามาชนดีนัก บ้าบอจริงเชียวเกือบจะไม่โดน damage แล้วเปิดไฟ ให้โลกสว่างสวัยสว่างสวัยโลกจงฟรดไฟ อ่า โอเคไม่มีอะไรละ เออมีอะไรไหม โอเคไม่มี มาเอารีลิกส์ ฮึม ต้องเป็นคลิอยู่แล้วเดี๋ยวไปสู้กับบอสแล้วนะ มา ไอของพวกนี้เราเอาไปแบบ เราขนเอาไปขายไม่ได้วะ <laughs> จะได้ตังค์ นี่ไงแชมปิยองมา มา สู้กันเลยฮึบ ฮึบ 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 ไม่มีอะไรเลยไม่ได้อะไรเลย เสียใจมาก เฮ้ย งว้า มาดิ เออโอ้โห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 ว้าวว้าว ว้าว เออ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  ไปไหนไปไหน รู้นะไปไหนเราจุดไฟไว้แล้ว เฮ้ย โอ้โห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  เออจุดไฟจุดไฟ โอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้โหไอ้เนี่ยเจ็บไอ้เนี่ยเจ็บ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออจุดไฟจุดไฟ เออเออ กิ้งฟันฟันฟันโอ้ย โอ้ยเราจะทำลายนั้นยังไงเนี่ยเออ เออ เออ อุ้ยอุ้ย นี่แน่นี่แน่ ผมนี่เก่งไปทั้งตัวแล้วตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย เออ โอ้ยเจ็บ ติดไฟไปซะ โอเคถ้ามันมีแค่นี้ งั้นสบาย โอ้ยโอ้ยเกือบไปเกือบโดนไป เออถ้ามันมีแค่นี้ สู้ได้สู้ได้ เฮ้ยเกือบโดน เฮ้ย เออแห่เหรอแห่อุ้ย แห่เหรอครับ เออ เออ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  เออ แห่เหรอแห่เหรอ เออ ไฟไหม้ไปซะ เออไฟไหม้ไป แห่อีกแล้ว อะไรอะไรอุ้ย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 เจ็บเจ็บ เออไฟไหม้ไป โอ้โหโอ้โหยังไงก็โดนนะเนี่ย เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยเลือดเหลือสามร้อยชิบละ ต้องตั้งใจเล่นต้องตั้งใจเล่น เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันมันมันเยอะจังวะไอ้กลมๆเนี้ย โอ้โหไม่ได้เลย ไอ้กลมๆมันเยอะ อืม เลือดมันเหลือต่อยเดียวอ้าว เออ เฮ้ย อ้าวชนะแล้ว ไฟไม่ตายเหรอวะ <laughs> ไม่เห็นยากเลย สบายมากเลยฮะ ฮะ easy อืม ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเคไปกลับ อืม ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะ Blood Emblem ได้มาแล้วไงต่อ รอบนี้เป็นอะไรอะ เว้ย Nobility ไม่เอาอะเอา Blood Emblem ไปทำอะไร เอาไม่ใช่ว่าเหรียญตรงนี้มันจะเกิดขึ้นมาเหรอ โอ้โห ซื้อไอใยไม่ได้เยยกัดปืนนี้แล้วกัน unlock ไป Pistol ตรึง อาจจะใช้ปืนบ่อยผมอะโอเค งั้นวันนี้ขอพอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เอาเป็นบอสละตัวอย่างที่บอกกันไว้ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับ Curse of the Dead God ใน อี พี หน้านะ ส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณที่รับชมฮะ สวัสดีครับ